บ้านไร่อุ่นไอรัก ตอนที่ สิบแปด สรุปที่ตรงนี้คือชายแดน ฝั่งเพื่อนบ้านมีโรงงาน ตรงนี้เป็นเส้นทางธรรมชาติ มีศาลไม่สิ เป็นเหมือนโบสถ์เก่าขวางตรงกลาง แล้วอะไรอีกนะ พิมประภาพยายามประมวลผล เพราะว่ายังไม่ทันที่จะนึกอะไรออกมากไปกว่านั้น ก็ต้องสะดุ้งเมื่อถูกมือหนาปิดปากเอาไว้ พร้อมกับอ้อมกอดที่รู้สึกคุ้นเคย นี่ผมเอง อย่าส่งเสียงนะคุณ เป็นอะไรบ้างไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่าหืม พ่อเลี้ยงตะวันกระซิบที่ข้างหูด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นห่วงเธอจนออกนอกหน้า ปล่อยฉันนะ พิมประภาพยายามดึงมือของพ่อเลี้ยงออก แล้วหันไปมองด้วยสีหน้าโกรธจัด ผมถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่ตอบผมล่ะคุณ ฉันจะเป็นอะไรหรือไม่เป็น แล้วจะทำไม เสียงปืนดังขัดจังหวะ พ่อเลี้ยงตะวันรีบรวบเอวพิมประภา ดึงให้นอนราบกับพื้น แล้วใช้ตัวเองนอนทับเธอตามสัญชาตญาณที่อยากปกป้องจากวิถีกระสุน ทว่าเธอเองหันไปมองทางด้านหลังจุดที่เป็นเหมือนโบสถ์เก่า ก่อนจะพยายามผลักเขาให้ออกห่าง พวกนั้นยิงสัตว์ ฉันจะไปดูว่ายิงอะไรได้ จะบ้าเหรอคุณ เสียงแหลมแบบนั้นมันอาวุธสงครามชัดๆ ห้ามออกไปนะ พ่อเลี้ยงพยายามกระซิบเตือนสติ เขารีบมองไปยังทิศทางที่มีขบวนรถแวนและปิกอัพจอดซุ่มอยู่ ก็เห็นการแตกตื่นเข้าหาที่กำบังกันอย่างจ้าละหวั่น หลบไปทางนั้นเร็วคุณ ท่าจะไม่ดีแล้ว พ่อเลี้ยงบอก แต่ยังไม่ทันสิ้นเสียง ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีก เป็นตับรัวจากสองฟากของโบสถ์เก่า นี่มันอะไรนาย พิมประภาที่ยังไม่เข้าใจพยายามผลักเขาออก แต่เมื่อได้ยินเสียงปืนรัวชัดๆ เธอก็ผวาเข้าไปกอดเขาแน่น ไปสิ หนีเร็วไว้ เขายิงกันใหญ่แล้ว รีบหนี ปล่อยผมก่อนสิคุณ กอดแน่นแบบนี้ผมขยับไม่ได้ พงหญ้าริมเส้นทางเดินเท้า เราจะหนีไปทางไหน พิมประภาถามเสียงสั่น เมื่อได้ยินเสียงปืนดังอยู่รอบตัว รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ตรงกลางระหว่างการยิงปะทะกันรอบทิศ พวกมึงหยุดแล้วมอบตัวซะดีๆ กำนันเข้มมาแล้ว ใครไม่หยุดพ่อยิงขาดครึ่ง เสียงจากด้านขวาร้องขู่ เสียงปืนจากซ้ายดังสนั่นแทนคำตอบ หยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เราล้อมไว้แล้ว ให้หมอบ เสียงปืนกลรัวมาจากอีกฝั่ง แสงไฟแดงวาบขึ้นกลางความมืด พิมประภาเงยหน้าเห็นแสงกระสุนแหวกอากาศพุ่งมา ก่อนที่พ่อเลี้ยงจะกดตัวเธอลงกับพื้น และใช้ร่างกายตัวเองบังเธอไว้ อย่าลุกขึ้นนะคุณ นายจะใช้ตัวเองบังฉันไว้ทำไม มันอันตรายนะ พิมประภาถามเสียงสั่น ทว่าเสียงดังหวือชุดใหญ่ตัดใบหญ้าขาดเป็นทางเข้ามาใกล้จนเธอใจหาย ในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องมาเจออะไรที่น่ากลัวอย่างนี้ มันไม่น่าตื่นเต้นเหมือนในหนัง ทว่าตอนนี้มีแต่ความหวาดกลัว จนทำได้เพียงกอดพ่อเลี้ยงสะอื้นออกมาอย่างเก็บอาการไม่ไหว จนเมื่อเสียงปืนชุดนั้นสงบลง พ่อเลี้ยงตะวันจึงพยายามฉุดให้เธอค่อยๆคลานออกไปอย่างไร้ทิศทาง พวกไหนวะ เสียงตะโกนถามจากมุมขวาของป่าหลังแนวของไร่ ทำให้อีกฝ่ายที่อยู่ห่างกันราวสี่สิบเมตรรีบตอบกลับเสียงดัง ผมเองครับพ่อกำนัน ผมน่ะคือใครล่ะวะ กำนันเข้มตะโกนย้ำถาม พี่ทักษ์ครับ เพื่อนคุณหวานครับ ไอ้หนุ่มหน้าตี๋รีบถอยออกไป เดี๋ยวโดนลูกหลงหรอกโว้ย กำนันรีบร้องสั่ง ถอยไม่ได้ครับ ผมเป็นตำรวจ มากันหลายคน เดี๋ยวผมกับพวกเข้าไปหานะครับ หมวดพิทักษ์ร้องบอก ทว่าเมื่อพยายามจะลุกขึ้น เสียงปืนจากหลังโบสถ์ก็ดังมาอีกชุดใหญ่ วิถีวิ่งตัดผ่ากลางวงจนต้องพากันหมอบ เสียงปืนแก๊ปและลูกซองจากอีกฟากดังขึ้น สลับกับเสียงของปืนพกดังสวนออกไป พร้อมกับการหยุดนิ่งของไอ้พวกที่ยังคงแอบอยู่หลังโบสถ์ ทำเอาทั้งหมวดพิทักษ์และกำนันเข้มต่างได้โอกาสรีบคลานเข้ามารวมตัวกันอยู่หลังแนวต้นยางที่ค่อนข้างใหญ่ ที่ถูกปลูกเรียงแถวเอาไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ ลูกหวานมาทำไมกัน มันอันตรายนะ พ่อบอกให้รออยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ ให้หวานช่วยนะจ๊ะพ่อ คุณพิมพ์ก็เป็นเพื่อนหวานเหมือนกันนี่จ๊ะ แววหวานบอก สายตาเหลือบไปเห็นกลุ่มคน ที่ดูจะเป็นต้นเสียงของอาวุธสงคราม กำลังทำท่าจะแอบคลานเข้ามาหากลุ่มของพวกเธอ หญิงสาวจึงชักเอาจุดสามห้าเจ็ดยิงสวนเข้าไปอย่างรวดเร็ว แรงปะทะทำให้ไอ้คนนั้นมันหงายท้องผึ่ง อีกคนที่ตามตูดมาถึงกับผวา รีบลากเพื่อนของมันกลับเข้าไปที่หลังโบสถ์ แต่พอสังเกตเห็นว่ามันจะถอยกลับไปทางเขตแดนเพื่อนบ้าน กลับมีเสียงปืนยิงดักเอาไว้จากอีกกลุ่มจนดูสับสนอลหม่าน นี่มันสงครามก็ทัพหรือไงกัน ดาบมือสะกิดถาม ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่ยายพิมพ์อยู่ที่ไหนมีใครเห็นบ้างไหม ไม่มีคำตอบ สายตาหมวดพิทักษ์จึงต้องพยายามหันไปมองรอบๆ กำนันไม่ยอมให้เสียเวลา แกรีบกดโทรศัพท์มือถือโทรออกแล้วถามเสียงนอบน้อม ท่านครับ พวกผมอยู่ทางแนวต้นยาง ทางทุ่งแฝกนั่นใช่พวกของท่านหรือเปล่าครับ อ๋อได้ครับท่าน กำนันได้คำตอบก็รีบหันไปสั่งทุกคนเสียงดัง ทางด้านทุ่งนั้นเป็นพวกเดียวกันนะ อย่ายิงนะทุกคน พวกเดียวกับใคร พวกอำเภอหรือท้องที่ครับ กำนัน ผู้หมวดรีบถามกลับอย่างสงสัย แต่กำนันกลับอึกอักไม่ยอมตอบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าคนตรงมุมนั้นไม่หันปืนมาทางเราก็พอแล้วครับคุณตำรวจ เราเองก็อย่าหันไปทางนั้นด้วย คนกลุ่มนั้นกำลังคอยยิงสกัดไม่ให้ไอ้พวกที่ซ่อนหลังศาลเก่าหนีข้ามพรมแดนไป ยังไงก็ถือว่าช่วยเหลือราชการเหมือนกันครับ กำนันตอบเลี่ยงๆผู้หมวดจะถามต่อ แต่แววหวานที่หมอบอยู่ข้างๆก็หยิกที่เอวอย่างหมั่นไส้ เลิกขี้สงสัยก่อนสักแป๊บเถอะค่ะ ตอนนี้น่ะสงสัยคุณพิมพ์คงถูกกลุ่มที่ซ่อนด้านหลังนั่นจับเอาไว้แน่ๆเรารีบหาทางเข้าไปช่วยกันก่อนแล้วค่อยมาสงสัยอีกทีก็ยังทันนะคะคำพูดที่ดูมีหลักการและสุภาพ แต่มือของเธอกลับหยิกเขาจนเกือบหลุดร้อง ทำให้ต้องรีบพยักหน้าหงึกๆหันไปวางแผนกับดาบมืดและตำรวจนายอื่นแทน ทางด้านพ่อเลี้ยงตะวันและพิมประภา ไฮเรากำลังจะไปที่ไหนกันไม่เห็นจะมีทางเดินเลยพิมประภาถามเมื่อถึงทางลาดลงต่ำ แล้วพ่อเลี้ยงรีบดึงแขนให้ออกเดินได้พักใหญ่ จนทั้งสองมาหยุดลงใต้ต้นไม้ใหญ่หลายคนโอบ ที่แผ่รากลอยเหนือดินราวกับฉากกำบังจากธรรมชาติทางไร่ของเราต้องเดินขึ้นภูนี่ไปอีกทางแต่เขายิงกันขวางทางแบบนี้เราก็ไม่มีทางผ่านได้แน่ๆว่าแต่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม มานี่สิมาให้ผมดูหน่อยพ่อเลี้ยงรีบคว้าพวงกุญแจไฟฉายขนาดจิ๋ว ส่องสำรวจร่างกายของเธอด้วยแววตาเป็นห่วงเต็มเปี่ยม ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก ไล่กันขนาดนี้จะตามฉันมาทำไมกันปล่อยให้พวกนั้นน่ะ มันจับไปให้สิ้นเรื่องซะ ก็ดีสำหรับนายอยู่แล้วนี่เอ๊ะนี่มันเธอเริ่มแหววใส่ ทว่าเมื่อแสงไฟส่องมาที่ฝ่ามือของเธอ ก็ต้องตกใจกับเลือดสีแดงสดที่เปื้อนเต็มฝ่ามือฉันถูกยิง คำพูดนั้นทำให้พ่อเลี้ยงรีบโผเข้าจับพลิกดูที่มือพิมประภา แต่เมื่อสังเกตดีๆ ก็เห็นว่ามือเขาก็เปื้อนเลือดด้วยเช่นกันฉันจะตายไหมฉันกลัว แต่ตอนนี้ ความรู้สึกแปลกที่ไหล่ทำให้พ่อเลี้ยงรู้ตัวรีบกอดเธอเอาไว้แล้วพยายามปลอบไม่เป็นไร คุณไม่ได้โดนยิงหรอกไม่มีอะไรนะผมอยู่ตรงนี้แล้วจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรเด็ดขาดถ้าฉันไม่ได้ถูกยิงแล้วเลือดนี่ของใครล่ะคงโดนอะไรเกี่ยวมาตอนวิ่งหนีนั่นแหละเขาพูดด้วยน้ำเสียงเบาทว่าอาการเจ็บเริ่มทวีขึ้นจนเผลอเม้มปากแน่น ถ้าเห็นแล้วก็ใจไม่ดีนายหรือว่านายไม่นะตรงไหนนายโดนยิงตรงไหนหรือเปล่าพิมประภาพยายามมองหา เธอแย่งไฟฉายจากมือเขาแล้วส่องดู ก่อนจะตัวสั่นเมื่อเห็นเลือดสีแดงเข้มชุ่มแขนเสื้อของเขาจนไหลลงมาถึงฝ่ามือ นายเจ็บไหมเจ็บมากหรือเปล่าพิมประภาถามเสียงสั่นแล้วโผกอดเขาแน่นโดยลืมตัว โอ้ยไม่เจ็บ แต่ก็อย่ากอดโดนแขนผมสิคุณพ่อเลี้ยงปากแข็งแต่เสียงหลงจนดูไม่แมนเอาเสียเลย ขอพิมพ์ดูหน่อยนะคะ คนเก่ง เธอว่าอย่างอ่อนโยน พยายามปลอบเหมือนปลอบเด็กดื้อ ผมไม่ใช่เด็กนะคุณ จะปลอบกันแบบนี้ เอาลูกอมมาล่อด้วยไหม จะได้ครบเซตเลย ยังจะกวนอีก ร้องแบบนี้แหละ เด็กแน่ๆ เธอพูดพลางกลั้นยิ้ม มือสั่นๆ ค่อยๆ ถอดเสื้อคลุมลายสก๊อตของเขาออกด้วยความระมัดระวัง คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ ต้องเป็นสิ ถึงจะดี นายจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไล่ฉันอีกไง คำพูดนั้นเปี่ยมด้วยความน้อยใจ ทว่าเมื่อเธอเห็นรอยแผลยาวที่เลือดยังคงซึมอยู่ ก็ยิ่งทำให้ใจหายวาบ ไม่เป็นไรแค่ถักๆเอง เอาอะไรปิดห้ามเลือดก็พอแล้วคุณ เอ๊ะ คุณจะทำอะไรน่ะ พ่อเลี้ยงถามเมื่อเห็นเธอถอยออกไปหันหลังให้ แล้วล้วงมือเข้าไปในเสื้อของตัวเอง เขารีบเบือนหน้าหนีแทบไม่ทัน เสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้ว เอายกทรงฉันไปปิดไว้ก่อนนะ ไม่รังเกียจใช่ไหม พิมประภาพูดเสียงแผ่วเหมือนกำลังรวบรวมความกล้าระดับชาติ ผมไม่เคยรังเกียจคุณสักนิด เขาตอบเรียบๆโดยไม่แม้แต่จะหันมาสบตา ไม่รังเกียจ แต่ก็พยายามไล่ฉันทุกวัน เธอพูดพลางเสียงสั่น ต่อมน้ำตาก็พานทำงานอีกระลอก ก่อนจะค่อยๆนำยกทรงพันแผลให้เขาด้วยอาการที่ทั้งเขินทั้งน้อยใจ ผมกลัว ทีแรกกลัวว่าจะทำให้น้องหวานเสียใจ แต่ตอนนี้ผมกลัวว่าคุณจะเสียใจ ไม่สิ พอรู้ว่าคุณหายตัวไป ผมก็แทบคลั่ง กลัวมากจริงๆ กลัวว่าถ้าคุณเป็นอะไรไป หรือถ้าไม่ได้เจอคุณอีก ผมจะอยู่ต่อยังไง พ่อเลี้ยงตะวันพูดจบก็ดึงพิมประภาเข้ามานั่งที่ตัก รวบกอดเธอแน่นให้ซบอยู่ในอ้อมอกอันอบอุ่น เธออยากดิ้นหนีแต่ก็กลับรู้สึกคุ้นเคย และอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด จนไม่อยากออกห่างเลยสักนิด เหมือนในฝันของฉันเลย พิมประภาเผลอพูดเบาๆ สติล่องลอยไปถึงคืนวาบหวามหลายครั้งหลายหนที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพียงความฝัน ถ้า เอ่อ มันไม่ใช่ฝันละครับ ถ้าเราเคย เอ่อ คุณจะทำยังไง ยังคิดจะให้ผมแต่งงานกับคุณหวานอยู่อีกไหม นายหมายความว่ายังไง ฉันไม่เข้าใจ ผมไม่ได้รังเกียจคุณเลย แต่ผมเกลียดตัวเองที่ เอ่อ ที่ไม่ยอมอดทน พ่อเลี้ยงพูดอึกอัก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ทว่าเพียงน้ำเสียงอ่อนโยน กับความรู้สึกที่ไหลผ่านสายตา ก็เพียงพอให้พิมประภาเข้าใจ เธอรีบยกสองมือขึ้นปิดหน้า หัวใจเต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก นายจะบอกว่ามันไม่ใช่ ความฝัน อืม ผมเป็นสามีคุณ ทั้งในนิตินัยและพฤตินัยครับ มัน ตั้งแต่เมื่อไรกัน ทำไมฉันถึงคิดว่าฝัน พิมประภาพึมพำ ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาจนทำอะไรไม่ถูก ไม่แปลกใจเลย ทำไมร่างกายถึงรู้สึกเปลี่ยนไปทุกครั้งที่อาบน้ำ หรือแม้แต่ตอนมองกระจก ผมคิดว่าเรา เอ่อ ไม่เคยฝันนะครับ ดูนี่สิครับ สิ่งที่คุณฝากไว้เมื่อวันก่อน เขาดึงคอเสื้อยืดให้ต่ำลง เผยให้เห็นร่องรอยจางๆจากการขยุ่มและกัดอย่างชัดเจน พิมประภาตะลึงงัน ใบหน้าร้อนวูบจนอยากจะมุดดินหนี เราคงใกล้กันจน สปาร์กมั้งครับ หรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างผิดพลาดกับเราทั้งคู่ ก็เลยเอ่อ แล้วแบบนี้จะทำยังไงต่อไป คุณหวานละถ้าเธอรู้ เธอต้องเสียใจแน่ๆ นายห้ามบอกเธอเด็ดขาดนะ ฉันขอร้อง เรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว ผมว่าเราสองคนคงแยกกันไม่ออกแล้วล่ะครับ ได้สิ ฉัน เอ่อ ฉันไม่ถือ และไม่มีวันที่จะบังคับให้คนที่ไม่รัก ฉันต้องมารับผิดชอบ เรื่องฝันอาจจะผิดพลาด แต่เรื่องที่ผมรักคุณ ไม่ผิดแน่นอนครับ ไม่รู้ว่ารักตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แค่ว่าตอนนี้ หัวใจของผมมีแค่คุณคนเดียว เป็นครั้งแรกที่เขากล้าพูดตามความรู้สึก ใช่ เธออาจดูซุกซนแสบๆแอบแก่น แต่เธอก็ทั้งสวยทั้งน่ารัก จนทำให้เขาหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น พิมประภาอยากจะปฏิเสธ แต่เพียงสบตาเขา ก็รู้เลยว่าความรู้สึกของเธอกับเขามันไม่ต่างกัน เธอพูดพึมพำในอ้อมกอดนั้น ตัวสั่นน้อยๆ เมื่อถูกเชยคางขึ้น แล้วริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆประทับลงมาอย่างอ่อนโยน เธออยากผลักไส แต่สุดท้ายก็ยินยอมให้เขาประทับตราอย่างเต็มใจ อืม เดี๋ยวก่อนนายคิดจะทำอะไร ก็จูบคุณไงครับ แล้วจูบทำไมต้องจับหน้าอกด้วยล่ะ ที่นี่กลางป่านะ รีบปล่อยเลยนะ ถ้าไม่อยากโดนตบ ผมเออเปล่าสักหน่อย เปล่า เหรอ แล้วนี่ที่ฉันนั่งทับอยู่นี่มันคืออะไรถ้าเปล่า มันจะพร้อมรบขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้สามีหื่น เธอแหววเสียงหลง แต่กลับหลุดเรียกเขาไปว่าสามีเสียเอง หน้าแดงจัดจนต้องซุกหน้าที่อกเขา แล้วใช้มือตีแขนเบาๆแก้เขิน